คนไข้พี่แจมชิลมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ สำหรับน้องสาวคนสวยมาจากเชียงใหม่ค่ะ มาตัดโหนกแก้มค่ะ ได้ 1 วันนี้แหละค่ะ ชิลมากเลยค่ะ น้องน่ารักมาก แล้วก็ส่งรีวิวให้พี่แจมตลอดเลยค่ะ นี่ น้องก็คือเป็นคนที่ใจดีกับแจมมากเลยค่ะ ตอนนี้พี่แจมเปิดรับนะคะ ไม่ว่าจะการตัดกรามตัดโหนก หรือทุกรายการเลยนะคะ สามารถที่จะทักมาหาพี่แจมได้นะคะ คนไข้เก่าพี่แจม ถ้าคนไหนตัดกรามไปอยากตัดโหนกเพิ่ม หรือว่าตัดโหนกไปแล้วอยากตัดกรามเพิ่มก็สามารถทักมาได้นะคะ พี่แจมดูแลทุกเคสแน่นอน แล้วก็แบบ VIP ทุกเคสเลยค่ะ นี่แหละค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นคนไข้พี่แจมมาจากเชียงใหม่นะคะ นี่ พี่แจมเราก็ได้ราคาโปรโมชั่นจากพี่แจมไปในราคาที่แบบว่าถูกมากเลยค่ะ ใครสนใจรายการไหนก็ทักมาหาพี่แจมทุกแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าบ้านเขียวหรือว่าตอตอนะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะ